เจ้าอยู่บ้านใดสาว มาแต่บ้านใดนี่
ดงมอน
ดงม่อน ไกลบ่ไปดงม่อนนี่
นี่เด็
น้องมาขายได้ด้วยจักปีละ
ปีเดียว
โคตรดีเลย หาเงินช่วยพ่อแม่เนาะขอเฟซแหน่ได้บ่
ได้
บรรยากาศในยามค่อยค่ำลงแลงพี่น้องเอ้ย อยู่ที่บ้านขามเฒ่าเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขต บรรยากาศประมาณนี้เนาะ ขายหยังแหน่ผู้สาวอันนี้ดักแด้บ่นี่ โอ้เจ้าอยู่บ้านใดสาว มาแต่บ้านใดนี่
ดงมอน
ดงม่อน ไกลบ่ไปดงม่อนนี่
นี่เด็
อ๋ออยู่ภาคทุ่งนานี่เนาะ อืม มาแต่เว้นพุ่นวันนี้
มาบ่ายโมง
ฮะ
ประมาณเที่ยง
มาแต่เที่ยงเนาะอ๋อ มาทุกเทื่อบ่
มาเฉพาะมื้อนี้กับวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์
อ๋อวันพฤหัส เสาร์เนาะ จันทร์พฤหัสเสาร์เนาะ
แม่
ขายแต่ตอนแรกเนาะตลาดนัดถือว่า บ้านนี้จัดดุอยู่เนาะอาทิตย์หนึ่งสามเทื่อ
โดย
อืมบ้านน้องก็มีบ่ตลาดนัด บ้านน้องก็มีบ่ตลาดนัด
หือ
บ้านดงม่อนเนาะ
แต่บ้านนี้
อ๋อ
มีแต่คำถาม
ปลาโธ่ อันนี้มันหยังนี่ปลาหมึกบ่นี่
แม่น
ปลาใหญ่พลึกแท้เนาะ ปลา ใหญ่คักใหญ่คัก น้องมาขายกับไผนี่
มากับพ่อ
ฮะ
มากับพ่อ
มากับพ่ออ๋อพ่อเป็นคนขับรถ
โดย
อืม น้องเป็นผู้ นั่งขายแบบนี้เนาะ พ่อทาอยู่รถบ่พ่อนะบ่เห็น
จักไปไส
อืม
บ่รู้
เมื่อวานไปขายทางไหนวานนี้
วานนี้อยู่บ้านบึก
วานนี้ไปบ้านบึกทงเนาะอ๋ออ้ายก็ไปแหละ จื้อว่าอ้ายเมื่อวานนี้ น้องจื้อว่าบ่จื้อซ้ำหรือว่าอ้ายไปบ่ทันน้องเลิกก่อนวะน้องเมื่อก่อนบ่
บ่ เราเมือก็ค่ำ ประมาณห้าโมง
ค่ำแล้ว อ๋อนี่
ใช้น้องแม่ม
ตอนนี้ว่ารัด
น้องแม่ม
จักน้องแม่มไปใส่แล้วจะฝากคนนั้นพุ่นแหละ
มาตามน้องแม่มอยู่แล้ว
ขายผักนะ
อันนี้มวยน้องแม่มได้นี่เด้
แหม่มขายผักนะ
แม่น
แม่น
เออเพิ่นไปอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
จบคลิปแล้ว
จบแล้วพอแล้ว
โอ้
พอแล้ว
อ่าตัวพี่น้อย ฟังมันนั้นขายมะกอกขายอย่างน้ำเนาะหลายเนาะ อืมอันนี้น้องขายดักแด้ถุงเท่าไหร่นี่นะ
สิบพัน
ถุงหนึ่งหมื่นกีบเนาะอืมเอออาชื่อรัดเด้อ ช่อง YouTube ลัดคนเดินทาง น้องชื่อหยัง
ชื่อจินดา
จินดา ชื่อจินดานี่ คล้ายๆกับ ฟังอย่างหนึ่งก็ชื่อคือชื่อญี่ปุ่นเนาะจะคือชื่อญี่ปุ่น <laughs> จินดา
ตัวลาวบ่
ฮะ
ตัวลาวบ่ เนาะ
แม่นตัวลาว ตัวลอลิง ลัดคนเดินทางลอลิง ນີ້ໄປທາງໃດໄດ້ เอฟ ซี ทางนั้นได้บ่รัดกับพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้น้องจินดาเป็น เอฟ ซี แล้วบัดนี้ <laughs> เห็นบ่กดติดตามเด้อฝากติดตามแชร์ให้แน่คันว่าอันนั้น <laughs> ยืมมือแชร์แน่เดี๋ยวมื้อหน้าอาจจะไปเยี่ยมยามอยู่บ้านน้อง จะไปแวะลิ้นนำพา เอฟ ซี ไปลิ้นนำน้องจินดาภาษาลาวนี่ถือว่าวัตถุอันมีค่าเลยภาษาลาวภาษาลาวกับภาษาไทยเพชรนิลจินดาเด้วัตถุที่มีค่าสูงแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นจักแม่นแปลแนวใดเนาะ <laughs> จินดาภาษาญี่ปุ่นนี่น้องจินดาได้บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่จบละ
ออกแล้ว จบแล้ว
อ๋อ
จบ ม. สี่
จบม สี่เนาะมาขายได้จักปีละ
ปีเดียว
ขายได้ปีเดียว
โดย ปกติแม่ แม่ขาย
อ๋อ โดยปกติเป็นแม่ขายเนาะ
แม่ไปไทยแล้วก็เลยมาขาย
วันนี้มาเปลี่ยนแม่ อ๋อเปลี่ยนแม่มากับพ่อเนาะโอ้คนดีเลยหาเงินช่วยพ่อแม่เนาะอยู่เฮือนมีอ้ายน้องจักคน
เรือนมีน้องคนเดียว
มีน้องคนเดียวโอ้สองทางน้องเนาะ
แม่น
สองทางน้องจินดาน้องจินดาเป็นเอ้ยกกวาสนาผู้ใดเด้เนาะสิได้มาเป็นเขยเฮือนน้องเนาะสิได้มาเป็นเขยพ่อน้องเนาะ <laughs> ผู้ใดได้มาเป็นเขยกกโชคดีคักแล้วบัดนี้หาเงินเป็นพี่น้องเอ้ยฮู้ค้าฮู้ขายฮู้หาเงินนี่จะไปเลาะเมื่อวานนี้ไปขายอยู่บ้านบึกทงเนาะ
โดย
อืมเมื่อเช้านี้บ่ได้ไปบ่ดงลิง
บ่ มื้อเช้านี้ไปสวรรค์
อ๋อ อ๋อไปซื้อเครื่องอยู่สวรรค์
แม่น
อ๋อไปซื้อแล้วมาขายอยู่แถวนี้เนาะอืมเก่งหลายเก่งหลายสุดยอดนะฮักพี่น้องเอ้ยอ่าโตจะขอข้อมูลติดต่อแหน่ได้บ่ขอเฟซแหน่ได้บ่
ได้
ชื่อเฟซน้องใดๆ
เอ่อ มันเป็นตัวไทย
ตัวไทยบ่ตัวไทยก็ได้ขอเบิ่งโปรไฟล์แหน่เด้ออย่าติงอย่าติงนิ่งๆเดี๋ยวโฟกัสก่อนโอ้โดยขอบใจเด้อฮับแอดเด้อเด้อเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี
อีกหน่อยหนึ่งที่เฮ็ดต้มยำไปซื้อปลาหมึกนำมานี่ยังบ่ได้กินเทื่อ
ของอ้ายแอดเข้าไปหาหลายๆ
ซื้ออันนี้อีกหน่อยหนึ่ง
ซื้อตีนไก่บ่แม่
โดย
โอ้เอาไปเฮ็ดยำเนาะ
จะไปต้มยำกับปลาหมึกนี่
ต้มยำแซ่บคักเลย
เอาน้อยเดียวบ่หลาย
อืมกองโฟกัส <laughs> โดยแหน่บัดนี้
เพราะว่าปลาหมึกซื้อไปยังบ่ทันได้กิน
ได้ขายแล้วเด้บัดนี้หมานคักเนาะเมื่อกี้ก็ขายไปแล้วอาหารทะเลยำตีนไก่สุดยอดแล้ว
ต้มยำ
<laughs> โดยเฮ็ดต้มยำเนาะอืมบ่บรรยากาศในยามค่ำๆเนาะจะน้อยแลงๆก็กลับเนาะแล้วก็
แม่น คนเบิดแล้วก็เมือ
อ๋อ อืมเกือบทุกมื้อแม่นบ่
สาม ทิดหนึ่งมีสามเทื่อ สาม
บ่น้องไปนะน้องจะไปขายนะ ไปเกือบทุกมื้อแม่นบ่ไปหาขาย
แม่น
อืมเบิดแล้วก็ไปซื้อเนาะส่วนหลายไปเอาอยู่สวรรค์บ่
แม่น
โอ้ ไปสองพ่อลูกเนาะ
อืม
สูงเท่าใดนี่น้องขอโทษ
เฮานะ
โดย ส่วนสูงเท่าใด
ห้า ห้า ร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ ร้อยห้าสิบห้าเนาะก็สูงอยู่ยังสิสูงอยู่ บรรยากาศในยามค่ำๆแบบนี้โอ้ยพาพี่พาน้อง มาเบิ่งสาวแม่ค้าอยู่ตลาด ขามเฒ่าเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต อ้าวคุณร้านของน้อง มีแต่อาหารทะเลส่วนหลาย สุดยอดเลย อาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่เนาะ อืม เข้ามาแล้วอยู่เบื้องซ้ายมือเนาะร้านน้องเนาะ ตามมาเดินทาง ย่างเข้ามาแหละจะอยู่เบื้องซ้ายมือร้านของน้องจินดาน้องเอ้ยคุณ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้เบิ่งเนาะ คุณ บรรยากาศ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย คนกำลังมา ปกตินี่ค่ำๆสิน้อยบ่หรือหลายคนนี่
น้อย มันสิช่วงประมาณสองสามโมงน่ะคนสิหลาย
อ๋อ สองสามโมงคนหลายเนาะ อืมแสดงว่าค่ำๆไปแล้วคนเริ่มโหยเนาะ
ลางเทื่อก็
ไปกับฟ้ามาซื้อแล้วฟ้ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แม่น
อืม
บางคนก็มาแต่นาแล้วก็มา
อ๋อ โอ้เสียดายบ้านน้องบ่มีตลาดเนาะ
แม่น
บ่ได้เฮ็ดตลาดนัดเนาะ
มันรวมกัน
อืม
มันมาหม้องเดียว
กว้างบ่บ้านน้อง ประมาณจักหลังเฮือนบ้านน้อง
บ่รู้
โอ้
<laughs> แม่นบ่ได้รู้
เจ้านั้นนี่บุญยังไกลสิฮอดแน่
อืม บุญ บุญ บุญหยังประมาณช่วงเดือนสาม
บุญเดือนสาม
แม่น
อ๋อบุญบั้งไฟแต่สิม่วนเนาะแต่ละปี
ม่วน
ม่วนคักแม่นบ่ อืม อยากมีโอกาสมาเลาะเด้อเนาะมีโอกาสเบิ่งสิมาเลาะพา เอฟ ซี มาเลาะ <laughs> น้องก็ไปอยู่บ่บุญบั้งไฟไปขายเครื่องอยู่บ่
บ่ได้ไปขายเครื่อง ไปหลิ้น
มีแต่ไปจูดบั้งไฟอย่างเดียวเนาะ <laughs> จูดบั้งไฟอย่างเดียว มา บรรยากาศที่ตลาดขามเฒ่าทุกคนเลย บรรยากาศดีๆอากาศกำลังเย็นลงตอนนี้ อืม บ่ทันได้มีแฟนตินี่
บ่มี
โสดเนาะ วาสนาไผเด้เนาะ ได้มาเป็นเผออันได้มาเป็นเขยพ่อเจ้าเนาะ <laughs> เป็นตลาดนัดที่ว่า ให้ความคลาสสิกเนาะย้อนยุคคักพี่น้องเอ้ย อยู่เขตบ้านอ้ายบ่มีแล้วตลาดนัดแบบนี้เนาะ บ่มีแล้วจะเป็นตลาดที่ว่าถาวรเลยขายทุกมื้อ มื้อละสิบสองชั่วโมง สิบสอง สิบสามชั่วโมงพุ่นละ ฟ้าตั้งแต่ สามสี่ โมงเช้า จนฮอด ห้าหกโมงแลง
อ๋อ
อื
ขายเบิดมื้อ
โดยขายมันมือเลย ตกมาเขตนี้แหละเขตจำพร เมืองส้นเขตนี้ เห็นมีตลาดนัด เขตสองคอนก็มีสองคอนไชบัวทองมีหมดตลาดนัดน้องก็เคยไปขายบ่แถวนั้น
อืม
บ่เคยไปขายเนาะ
ไปแต่
อืม
บ้านตะแหลว
วัดตะแหลวเนาะเคยไปขายอยู่ตะแหลว ตะแหลวคนหลายบ่อ้ายยังบ่เคยไปจักเทื่อ
หลาย มันเป็นช่วงเช้า
โอ้
ยามเช้า
เป็นช่วงเช้าเนาะ
ห้าหกโมง
อ๋อ ห้าหกโมงเช้า เลิกแล้วประมาณจักโมง
เลิกก็เจ็ดโมง เจ็ดโมงแปดโมง
อ๋อ
แปดโมง
เจ็ดแปดโมงเริ่มเมื่อมาแล้วคนเนาะ
แม่น
อืม สุดยอดเลยเด้คนก็ยังหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่าเด้อ เขาเจ้ากำลังมาซื้อ เฮ็ดจั่งใดใช้ซาเล้งมาบ่นี่พวกน้อง
รถใหญ่
เออใช้กระบะมาเลย สบายเนาะ มันจึงบ่เกะกะเนาะ
แม่
ฮอดพุ่นหรือบ่นี่หาน้องนี่
อืม
ฮอดโซนพุ่นเลย
แม่น
อ๋อ ขายหลายอย่างเนาะบ่จักเห็ดเข็มบ่จักหยังเนาะ
อืม
บ่จักลูกชิ้น นี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ประมาณนี้เนาะ อืม บ่สอนจักไปทางใดแล้วบ่เห็นแล้วบ่สอนโอ้พูดไปยืนอยู่พุ่นแหละ <laughs> อันนี้น้องขาย ธงเท่าไดลูกชิ้นอันนี้นะ
น่า มี ซาวแปดกับสามสิบห้า
เอออันนี้เท่าไดเนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน ตัวได้สามสิบห้า อืมโอ้บักใหญ่บักใหญ่เลยเนาะ อันนี้สิบแปดพันบ่เนี่ยนะ
อ่า สามสิบห้า
สามสิบห้าตัวได้ตัวสิบแปดตัวนี้
ซาวแปดแล้วตัวนี้
สิบแปดตัวนี้
กับตัวนี้
อืม ก็แช่เย็นอยู่นี่เนาะ
แม่
อืม
ก็ถาม
เอา
ถาม
มีแต่ถุงมันยังใหญ่แล้วเนาะ มาซื้อซื้อน้องเพิ่นเด้อ น้องเอ้ย สิซื้อหยังสวยซื้อดักแด้นี่แหละอ้ายก็ถุงหนึงเท่าใดวะเนี่ยดักแด้เนี่ย
ค่ะ
ถุงหนึงหมื่นกีบเนาะ ครับถือ ซื้อลูกชิ้นก็จักสิไปเฮ็ดกินอยู่ไสบ้าน ก็อยู่ไกลสองร้อยลักคนบ้านอ้าย
อยู่บ้านใด
อู้ทางเซโปนเมื่อฮอดพุ่นก็พอดีเน่าเลย <laughs> สิซื้อดักแด้นี่แหละเอาใส่ถุงเลยเอาอันหนึง อืม เออให้น้องมันมานเด้อ โดย โดยเอาเงินให้ก่อน โดยโดย ที่เป็นหลานเขย หมานเด้อมันหมานขายหมดไวๆ <laughs>
ເອົາເທົ່າໃດ
ร้านน้องได้ขายดีเด้อพี่น้องเอ้ยพอได้ขายเนาะยามฝนแล้วจะสิลำบากเนาะน้องเนาะฝนพันลิ้นนี่เบิ่งทรงคือสิเป็นขี้ตมเนาะแถวนี้เนาะคันยามฝนนี่เนาะบ่เป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะเป็นดินทรายเนาะอืมยามฝนเฮ็ดได้ยามฝนนี่กางกันห่มใหญ่หั่นบ่
ตัง
ใส่ผ้ากางเลยอ๋อใส่ผ้ากางกลางเลยเนาะรับแอดเด้อเดี๋ยวมี เอฟ ซี เอฟ ซี ของอ้ายแอดเข้าไปหา <laughs> รัวๆแล้วแหละบัดนี้ <laughs> ถ้าว่าพี่น้องท่านใดได้มีโอกาสมาทางนี้ก็มาแวะซื้อเด้ออยู่บ้านขามเฒ่าอยู่แคมทางเลยคันว่าได้มีโอกาสมาเที่ยวดงลิงหนองปลาฟ้าเนาะดงลิงหนองปลาฟ้าหอไตส่วนหลายจะมาผ่านบ้านขามเฒ่านี่ตลาดบ้านขามเฒ่านี้มาผ่านแถวบ้านจะมาผ่านบ้านน้องทุกคนเลยไปดงลิงไปหอไตเป็นแม่นมาผ่านนี้เนาะไปซุยกับมาผ่านนี้คือกันกับไปสิไปเที่ยวอ่างน้ำซุยกันอืมดุเลยเนาะหาเงินเก่ง <laughs> หาเงินเก่งหาเงินเก่งสุดยอดดักแด้นี่น้องซื้อเข้ามาป่ะนี่อ๋อคิดว่าไปหาเองบ่มีเวลาเราไปหาเองเนาะที่เอาไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อหากไปมากกะแชทมาจีบเพิ่นโลดน้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้น้องบอกว่าน้องโสดเนาะเออมีไอ้น้องสองคนเนาะ
โดย มีน้องคนหนึ่ง
ยามหน้าเฮ็ดจังไดยามหน้าเฮ็ดนาบ่
ยามนาพ่อเฮ็ด
พอเฮ็ดเนาะ
แม่น
น้องไปขายเครื่องคือเก่าอืมปีนี้ได้หลายบ่เขา
เอ่อ ได้สามสิบปลาย
สามสิบปลายสอบโอ้กุ้มบ่แต่ละปีกุ้มบ่สามสิบปลายนะกุ้มเนาะคนน้อยเนาะคนบ่หลายเนาะมีแต่สี่คนในเฮือนทั้งพ่อแม่พ่อแม่ลูกอืมน่าฮักหลายพี่น้องเอ้ยอืมเอาขายเครื่องวนไปน้องแม่มก็บ่เห็นไปขายอยู่ทางใดอยู่ใต้หัวน้องแม่มอืมหาคนอยู่ใต้พุ่นเนาะใครแต่ลมบ่หลายลมบ่แห้งเนาะคันลมแห้งสิขี้พุ่นง่ายกุ้มเลยนี่
แม่น
อืมใครแต่บ่มีลมอยู่จุดนี้พัดจุดตากลมชีวิตได้นี่นะปองลมพี่น้องเอ้ยคนนี่ยังหลายอยู่เนาะ
แม่น
ยังหลายอยู่ตอนนี้สี่โมงสี่โมงสิบห้านาทีเด้ร้านน้องก็พอได้ขายเด้อทุกคนเลยอืมบ่ดึงมีลูกค้ามาบ่ดึงมีลูกค้ามา ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ຊີ້ນໄກ່ບໍ່
โครงไก่
อ๋อโครงไก่เนาะ โครงไก่โครงไก่ ຮ້ານຕຳບໍ່ນີ້ ຊື້ມາກິນເນາະ ອໍ ຄິດວ່າເມືອເຮັດຮ້ານຕຳ ນີ້ພໍໄດ້ຂາຍພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ໝານຄັກເດີ້ບັດນີ້ເດີ້ <laughs> ໝານຄັກໝານຄັກ ຂາຍປາ ອືມ ໝານໝານ ບ້າໝານຄັກ <laughs> ໝານຄັກໝານຄັກ ພໍໄດ້ຂາຍເນາະ ມື້ໜຶ່ງ ເອີ ນ້ອງໄປຊື້ເຄື່ອງມາຮອບໜຶ່ງນີ້ ຂາຍປະມານຈັກມື້ຈັ່ງເບິດ
ເອີ ຮອດວັນພຸດ ສາມມື້
ອໍ ສົມມຸດວ່າເຮົາໄປ ມື້ນີ້ນ້ອງໄປຊື້ຕອນເຊົ້າເນາະ ຢູ່ສະຫວັນ ວັນວັນພຸດ ວັນພຸດຕ້ອງໄປຊື້ ອໍ ໂດຍ ສະແດງວ່າ ສະແດງວ່າໄປຊື້ມາເທື່ອໜຶ່ງກໍຂາຍເທື່ອໜຶ່ງກໍເກືອບເບິດເນາະ ປະມານນັ້ນ ວັນວັນພຸດແລ້ວໄປຊື້ເພື່ອມາຂາຍວັນພະຫັດ ໂດຍ <laughs> ໄປໄດ້ນະສາວ <laughs> ນັ່ງຄັກເນາະນະສາວເນາະ ສະບາຍອຸລາເນາະ <laughs> ບັນຍາກາດທາງນັ້ນເປັນສະຄອງຫ້ວຍເນາະ ອ່າ ໂຕ ທ້ອງຟ້າສົດໃສເລີຍ ທ້ອງຟ້າແຈ່ມໃສຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວແພນກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດທາງນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ອືມ ນ້ອງຈິນດານີ້ນັບຖືສາສະໜາໃດ ພຸດບໍ່ ສາສະໜາພຸດຮ້ອຍເນາະ ມັກລົງໃສ່ບາດຢູ່ບໍ່
ລົງ ຄັນມີເວລາກໍລົງ
ມີເວລາກໍລົງເນາະ
ແມ່ນ ຄັນບໍ່ມີ ເວລາກໍບໍ່ໄດ້ລົງ
ວ່າ ຢາກເຫັນເດ້ເນາະ ຕອນນ້ອງໃສ່ຊຸດລົງໃສ່ບາດເນາະ ຊົງໜ້າຮັກຄັກເນາະ ໃສ່ຊຸດສີໃດເດ້ເນາະ ຊຸດ ຊຸດເຜົ່າລາວເດີມ ເຜົ່າລາວເດີມ ເຜົ່າແຖວນີ້ນີ້ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເຜົ່າລາວເດີມເດ້ເນາະ ອືມ ເຜົ່າລາວເດີມ ສາສະໜາພຸດລົງໃສ່ບາດ ບ້ານນ້ອງກໍມີວັດບໍ່ ວັດກໍມີບໍ່ບ້ານນ້ອງ ອໍ ບຸນเนี่ยเริ่มบุญเข้ามาแล้วยามนี้เนาะ
ແມ່ນ ບຸນຫຼາຍ
อืม
ບຸນແລ້ວກໍດອງ
ບຸນແລ້ວກໍດອງເນາະຊ່ວງນີ້ເນາະ ນ້ອງໃນໄກແລ້ວບໍ່ <laughs> ໃກ້ຊິເຮັດດອງແລ້ວວ່າຍັງໂດນຕິ ຍັງໂດນເນາະ ຖ້າເອົາกับ เอฟ ซี อ้ายเด้อ <laughs> โดยโดยเอาขอมขอบใจเลยเด้อน้องจินดาเด้อห้ามเอ็ดเด้อ ขอมขอบใจสำหรับคลิปวิดีโอนี้สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องทุกคนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนสบายดีสบายดีน้องจินดาบ๊ายบายมานๆเด้อ